นี่ครับโอ้มันเยอะมากเลยนะครับไอ้พวก เขียดนะครับผมดูครับดู มันเยอะมากเลยนะครับ ในบ่อตรงนี้นะครับผม สวัสดีครับ ผมยุทธนานะครับผม ในวันนี้นะครับ ผมก็เออจะพาทุกคนนะครับ ไปดูบ่อสำราญในหมู่บ้านของผมนะครับผม บ่อสละบ่อสำราญที่ผมเออบอกถึงเนี่ยเป็นบ่อที่เออ ฝนตกมานะครับผมแล้วก็ทำให้เกิดน้ำขัง แล้วก็ทำให้พวกเหล่าสัตว์ต่างๆนะครับผมเออลงมาเออผสมพันธุ์แล้วก็มาวางไข่นะครับผม ขณะผมอยู่บนเออถนนนะครับผม แต่ว่าบ่อนั้นอยู่ข้างล่างนู้นเลยนะครับผม ยังได้ยินเสียงดังขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคืนนี้เราจะเจอไอ้พวก สัตว์อะไรบ้างนะครับผมโอเคครับผมงั้นเราไปดูกันเลยครับผมว่าเราจะเจอ อะไรบ้างนะครับผมไป ตอนนี้นะครับเราก็ได้ เดินลงมาถึงบ่อสำราญที่ผมเล่าถึงแล้วนะครับผม ซึ่งมันอยู่ข้างล่างผมเนี่ยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหกบเนี่ยหรือว่าไอ้พวกเอออึ่งอ่างเนี่ยนะครับผม มันร้องดังมากเลยนะครับผม ไม่สามารถได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับผม แต่ว่าฝนตกแบบนี้นะครับ เราต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินนะครับ เพราะว่า จะมีพวกสัตว์เอ่อนักล่าต่างๆ ลงมากินมันด้วยนะครับผม โอเคครับผมเราไปดูกันนะครับว่าเราเจออะไรกันบ้างนะครับผม เสียงดังมากไม่ได้ยินอะไรนะครับผม นี่นะเราก็เจอแล้วนะครับผม นี่น่าจะเป็นเขียดนะครับผมเขียดตัวน้อยนะครับผมตัวแรกนะครับผม ซึ่งมันมีเยอะมากเลยครับในบ่อตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอึ่งอ่างนะครับผม นี่คือลูกอึ่งอ่างนะครับผม แต่ผมก็ไม่รู้ว่านี่เป็นอึ่งอ่างอะไรนะครับผม แต่ว่าตัวมันเล็กมากเลยนะครับ แค่นี้มันก็ผสมพันธุ์กันนะครับผม นี่ก็มีตัวนึงนะครับผม ในบ่อตรงนี้นะครับผมมันมีเยอะมากเลยนะครับผมพวกสัตว์แบบนี้นะครับผม มันร้องดังมากผมไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับผม นี่ครับนี่ โอ้ ดูครับดู นี่นะครับผม มันเยอะมากเลยนะครับผม นี่นะครับโอ้มันเยอะมากเลยนะครับไอ้พวก เขียดนะครับผมดูครับดู มันเยอะมากเลยนะครับ ในบ่อตรงนี้นะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอึ่งอ่างอะไรนะแต่ว่ามันคืออึ่งอ่างนะครับผมแต่ว่ามันตัวเล็กนะครับผม ดูครับดู ตรงนี้นะครับ มันมีเยอะมากเลยนะครับผม ถ้าจับไปขายนะโหคงได้เป็นกระสอบเลยนะครับผม ดูครับดู นี่ก็หนึ่งตัวครับผม นี่ก็สองสามตัว นี่ก็สี่ห้าตัวนะครับผม มันมีเยอะมากเลยนะครับผม จริงๆนี่บ่อตรงนี้นะครับ สามารถเออ เดินรอบได้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมน้ำมันขึ้นมาสูงมากเลยนะครับผมทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเดินอ้อมไปได้นะครับผม ขนาดเราส่องไฟฉายนะครับผม ตากบนี่แบบโอ้โหเยอะมากเลยนะครับผมเห็นไหมครับ ตาที่แบบ ขาวๆนี่โอ้โหขึ้นมาเต็มเลยนะครับผม มันร้องเต็มเลยนะครับผม ตรงนี้ก็มีแบบเพียบเลยนะครับผม ตรงนี้หญ้ามันรกนะผมเราไม่สามารถเดินอ้อมไปได้นะครับแต่ว่า มันเยอะมากเลยนะครับผม เยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ก็มีนะครับผม ตรงนี้นะครับ อึ่งแต่ผมไม่รู้อึ่งอะไรนะครับตัวมันเล็กตัวเล็กมากเลยนะผม แต่ผมจะไม่เข้าไปใกล้นะเพราะว่า ผมก็กลัวนักล่าด้วยนะผมเพราะว่า ถ้ามีพวกนี้เยอะๆครับนักล่าก็จะลงมา กินพวกมันด้วยนะครับผม มันมีเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ครับผมก็ได้มาเจอพวกกบเอ่อใบไม้นะครับผม ซึ่งตัวมันเหมือนตะปัดนะครับผม ดูครับดู มันเยอะมากเลยครับมันโอ้โหมันบอกไม่ถูกนะมันเยอะมากเลยนะครับผม นี่ก็อีกตัวนะครับผม ขนาดผมเดินแบบนี้นะครับมันยังเดินมันยังเดินมาชนขาผมเลยนะครับผม เยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอนกรีตนะครับผมแต่ว่า มันเนี่ย น้ำมันแรงมากนะครับมันทำลายพวกดินไปหมดเลยนะครับผม ผมก็เจอกบตัวน้อยนะครับผมนี่ครับนี่ ตัวมันน้อยมากเลยผมแค่นี้ก็มันก็ร้องได้นะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันคือกบอะไรนะครับผม แต่ลักษณะของมันเหมือนอึ่งอ่างนะครับผม ร้องดังมากเลยนะครับผมเราจะไปดูอีกข้างนึงนะครับว่าเราจะเจออะไรนะครับผม แต่ฝั่งนู้นเนี่ยหญ้าค่อนข้างรกนะครับผม เราไปดูกันว่าเราเจออะไรบ้างครับผม ฝั่งนี้ผมมาไม่ได้ครับเพราะว่าเขา กั้นไม่ให้ไปนะครับผม นี่นะครับผมเขาตัดไม้ไผ่มากั้นขวางไว้เลยนะครับผม แต่มันมีเยอะมากเลยนะครับ ดูครับดู ตัวมันน้อยมากเลยนะครับมันก็ลองแล้วนะครับผม ถ้าใครรู้ว่ามันคือ อึ่งอ่างหรือว่ามันเป็นเอ่อ กบพันธุ์อะไรนะครับก็คอมเมนต์ได้นะครับผมเพราะผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับผม ตัวมันน้อยมากเลยนะครับ ผมก็จะหารอบผมก็จะหาดูรอบนะครับว่า เราจะเจอพวก เออ อึ่งอ่างหรือว่าอะไรตัวใหญ่หรือเปล่านะครับผม แต่เสียงมันดังมาก นี่ครับแล้วก็เราเจอพวก เอ่อเขียดแล้วก็พวกอึ่งตัวน้อยแบบนี้นะครับผม ดูครับลวดลายมันสวยงามมากเลยนะครับผมไม่เหมือนอึ่งบ้านหรือว่าอึ่งไอ้พวกเอ่ออึ่งอึ่งเผานะครับผม ซึ่งมันมีเยอะมากแต่ผมก็ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับเพราะว่า มันมีพวกหญ้าแบบนี้นะครับผมมันค่อนข้างที่จะรกนะครับผม ฟังเสียงมันร้องครับผมฟังเสียงมันร้อง นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่ มันร้องเสียงแบบนี้นะครับผม มันร้องเสียงไม่เหมือนอึ่งอ่างเลยนะครับผม เยอะมากเลยครับแถวนี้ครับผม เรายิ่งเรามาอยู่เออใกล้เออบ่อน้ำเท่าไหร่นะครับผมเสียงก็ยิ่งดังทวีคูณนะครับผมเพราะว่า นี่ครับนี่ครับผม นี่ก็จะเป็นตัวคางคกนะครับผม นี่ก็อึ่งอ่างนะครับเห็นอึ่งนะครับผมลอยมาเลยนะครับผม ผมมั่นใจว่านั่นคืออึ่งอึ่งเผานะครับผมไม่ใช่อึ่งยางนะครับผมตัวมันดำๆนะครับผม นี่ก็เป็นตัวนี้ครับนี่ก็เป็นตัวนึงนะครับผมนี่เยอะมากเลยนะครับผม แต่ตรงนี้นะครับมีเหมือนน้ำจะวนนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าข้างในนั่นจะมีพวกงูหรือพวกปลาไหลนะเพราะมันมีน้ำวนเพราะเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับผม ดูครับดู ตากบนี่แบบโอ้โห ขาวเพียบเลยนะครับ ตรงนี้โอ้โหเยอะคูณสองคูณสามคูณสี่นะเพราะมันเยอะมากเลยนะครับผม ดูครับดู ดูครับดูมีเป็นขยงเลยนะครับผม เยอะมากเลยนะครับผม ดูครับดู ดูครับดูครับดู ดูครับดู เยอะมากเลยครับดูครับดูนี่ โอ้โหดูครับอึ่ง อึ่งตัวนั้นนะครับผมมันพองให้แบบโอ้โห มันพองได้แบบ น่ากลัวครับผม ดูครับดู โอ้โห ตัวตัวนึงครับผม พองตัวใหญ่มากเลยนะผม ดูครับดู ตัวนี้ก็เป็นอึ่งตัวนึงนะครับผมนี่ครับนี่ อึ่งเยอะมากเลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอที่ผมเนี่ยพามาดูบ่อสำราญนะครับผมผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับว่าผมจะพาไปดูอะไรนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้อง ขอสวัสดีทุกคนนะครับผม ไปกลับบ้านกัน